สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้ที่ภูผาม่านอากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำผุดตาดเต่าค่ะ ที่ภูผาม่านตอนนี้หน้าฝนน้ำก็จะไม่ใสนะคะ ห่างจากที่พักนะคะประมาณ 13 กิโลเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่แกรนด์แคนยอนนะคะ ภูผาม่านค่ะ ถึงแล้วค่ะเบื้องหน้าเราเองค่ะ ว้าว ก็สวยอยู่นะคะ เห็นจากในภาพ มีน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเห็นเป็นเงาของภูเขาสวยค่ะ ตอนนี้เรามาแต่เช้าเลยนะคะพระอาทิตย์ขึ้นส่องผ่านน้ำเหมือนเป็นกระจกเลยค่ะ เห็นทั้งด้านบนและด้านล่างสวยมากเลยค่ะ แกรนด์แคนยอนที่นี่นะคะ ห่างจากน้ำผุดแค่ 5 กิโลเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ Blue lagoon นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อดังของภูผามากเลยนะคะ Blue lagoon ก็คือเป็นสระน้ำมรกตเลยนะคะ แห่งแกรนด์แคนยอนของภูผาม่านเลยค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นน้ำแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยเขาหินปูน และเป็นน้ำสีฟ้าด้วยค่ะ สีฟ้ามรกต ใครๆมาเขาก็มาเช็คอินกันที่เนี่ยค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของภูผาม่านที่ขอนแก่นเลยนะคะ แต่กล้องที่ถ่ายมานะคะในช่วงเช้าแสงยังไม่ค่อยลงเลยไม่ค่อยเห็นเป็นมรกตเท่าไหร่เลยอะ แต่ถ้าดูตาเปล่านะคะ จะเห็นเป็นสีฟ้ามรกตเลยค่ะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็เที่ยวแต่เช้าเริ่มหิวแล้วค่ะ เรามาต่อที่ร้านกาแฟผาม่านฝันค่ะ ร้านกาแฟที่มีวิวภูเขาธรรมชาติ แล้วก็มุมถ่ายรูปได้สวยมากเลยค่ะสวัสดีเจ้าถิ่น <laughs> ได้ชิมเครื่องดื่มจะบอกว่าเข้มข้นอร่อยมากเลยค่ะ อิ่มท้องแล้วแล้วเรากำลังจะเดินทางต่อค่ะ ไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านค่ะ ภูผาม่านก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะ ในอุทยานก็จะมี 3 น้ำตก แล้วก็มี 7 ถ้ำเลยนะคะ ซึ่งเราคงไม่ได้เที่ยวค่ะ เวลาก็ไม่พอแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ แต่ว่าเราขอเช็คอินด้านหน้าค่ะ เห็นภูเขาสวยๆแค่นี้เราก็พอใจละ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเที่ยวใหม่ เดินทางต่อค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ชัยภูมินะคะ ล้อเที่ยวลงไปเรื่อยๆค่ะจนถึงโคราชกะว่าไม่อยากให้ถึงค่ำมากนะคะ อันนี้เรากำลังจะไปที่มอหินขาวค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ เย้ เรามาถึงชัยภูมิแล้วนะคะมอหินขาวเป็นลักษณะของเสาหินและแท่งหินค่ะ ซึ่งเกิดเองตามธรรมชาติเลยนะคะ ก็หินก็จะดูแปลกตากันไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินทรายสีขาว แล้วก็เป็นหินทรายแป้ง หินโคลนหรือว่าหินทรายสีม่วง เสาหิน 5 ต้นนะคะที่เราเห็นนะคะ มีความสูงประมาณ 12 เมตร โอ้ขนาดคนออกนะคะ ข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ 22 คนเลยค่ะ ฝั่งซ้ายคล้ายๆหนอนพญานาคด้านข้างก็มีหน้าตาเหมือนคนนะคะ อันนี้จินตนาการไปเองนะคะเนี่ย จินตนาการเขาว่าบางอันก็เหมือนเห็ดเหมือนเรือเหมือนช้างเหมือนเต่าแล้วก็เหมือนเจดีย์นะคะ แล้วก็มีถ้วยรางวัล นี้เราขับออกมานะคะ ก็จะยังมีหินอยู่นะคะนี่เหมือนหัวเศียรพญานาคเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะด้านในก็ยังมีหินเยอะแยะมากเลยค่ะ หลายรูปทรง นี่เขาเรียกว่าหินโขงช้าง จากประวัติเขาบอกว่าเป็นหินดึกดำบรรพ์ตั้งแต่อายุ 175 ปีถึง 195 ล้านปีเลยค่ะ เรากำลังขึ้นไปต่อค่ะจุดสูงสุดนะคะที่เราอยากมาอีกที่หนึ่งก็คือผาหัวนาคค่ะ ตรงนี้ละค่ะตรงนี้เป็นสกายวอล์กไม้นะคะ ที่มองเห็นวิวธรรมชาติได้สวยงามมากเลย ที่นี่จะมีจุดชมวิวสกายวอล์กให้ชมนะคะ 3 จุดแบบน่ารักน่ารักเลยอะค่ะ แบบญี่ปุ่นแบบกระจกแล้วก็แบบไม้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวแบบญี่ปุ่นน่ารักค่ะ
Languages I can't speak. She writes down cities on
สวยดีค่ะ โอ้เห็นภูเขาข้างล่าง วิวข้างล่างสวยนะคะ
coffee, miss my cue. Still anchored by
ถ้าทางจะเหนื่อยนะคะ ถ้าลงไป อันนี้เรากำลังเดินขึ้นไปค่ะ โอ้สวยนะคะ มองย้อนลงมาเห็นวิวชัดมากเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนมองอะไรไปก็เขียวหมดเลยนะคะ และด้านบนนี้นะคะก็ยังมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ มีห้องน้ำแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างดีด้วยค่ะนับว่าเป็นสถานที่สวยแล้วก็เห็นธรรมชาติได้สมบูรณ์มากเลยนะคะ
If I don't ask your name today, I may
สดชื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
Maybe next year in Madrid or on some quiet mountain.